สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
มาแล้วครับมาแล้ว
น่าจะอยู่ข้างหน้าเลยลูก
ใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะวันนี้มีของดีมาเต็มเลย จากเมื่อวานเมื่อกลางวันตอนนี้มีของมาเต็มเลยนะครับ ใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะมีเธอทักทายทุกคนเลยค่ะมีเธอ มีเธอ มีเธอ
ขา
มีเธอมีเธอ
พี่เห็นไม่เห็นนะลูก
เนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ยอมนอนนะครับ โอ้ ฮะมีเธอใช่ไหม ไหนใครชื่อมีเธอใครชื่อมีเธอ ใครชื่อมีเธอใครชื่อมีได้ ได้หายไปแล้ว
อืม
ใครชื่อมีเธอ ตบมือตบมือตบมือ ตบมือ นี่หนู เด็กน้อยไม่สนใจเลยเมื่อกี้ยังโชว์เลยมีเธอยกมือไปแล้วนะครับรู้ชื่อตัวเองด้วย ใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ ฝากแชร์หน่อยนะเดี๋ยววันนี้จะทำราคาดีๆให้ก่อนไปเลยนะ
ของรหัสที่นนท์เคยมีป่ะหรือทำใหม่
ทุกคน พี่นนท์น่ะบอกว่าจะมาถ้าพี่นนท์ไม่มาทุกคนสาปพี่นนท์เลยนะ จริงๆฟางนั่งรออย่างใจจดใจจ่อเพราะฟางจะได้ไม่ต้องลุกไปลุกมา
กระจก
มีเธอทุกคนครับฝากแชร์หน่อยนะใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะ
ของพี่นนท์ไม่มี รหัสบีใช่
มีเธอดูนี่ถ้าชู2นิ้วมันจะขึ้น2นิ้ว
อ๋อ อ๋อเคยมี ปีใช้รหัสเดิม
อ๋อไม่ขึ้นลูกโป่งแล้วทำอย่างนี้อ้าวทำของป้าบุ๋มพังพินาศแล้วลูก
กระจกที่พีก็ใส่ 776
ทำของป้าบุ๋มพินาศมา
ทำไมใครเปิดไฟส้มให้อ่ะ
หนู
เขาชอบ
ขอทุนลูก ขอทุนแยกหน่อยเขาทำมาเป็นก้อนเดียวเลยเวนดี้กับมิสเตอร์พาวไม่มีทุน
หนู ทำแบบ
อันนี้ไม่มี
ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับฝากแชร์หน่อยนะหนู
จ้าขายเรื่องแล้วแป๊บนึงนะ
รับโทรศัพท์มาม่าโทรมารับโทรศัพท์ก่อนรับโทรศัพท์ก่อน รับ
เอาอะไรคะ
บอกว่าแบบไหนใครชื่อมีเธอยกมือ รับโทรศัพท์ก่อนรับโทรศัพท์ก่อน รับโทรศัพท์เร็วรับโทรศัพท์
เออเวนดี้
อ่ะ อ่ะ
ไล่ก่อนนะที่ทำอันนี้ก่อนไล่ดูแป๊บนึง
อ่ะ
กระจก
ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับอุ้ยเข้ามาเต็มเลย มีเธอสวัสดีเร็วสวัสดีเร็วใครชื่อมีเธอใครชื่อมีเธอคะ
เหนื่อย ใครชื่อมีเธอยกมือขึ้น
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 ยกมือขึ้น
ยกมือเร็ว
ตบมือตบมือ
เอามือเอามือ
บอกให้ไปติดตามพ่อเธอด้วย Secret Store อ่ะ
Secret Store มีเธอพูดว่า Secret Store จะทำลายของป้าบุ๋ม
จะบ้าเหรอพูดยังไงเอ่ย Secret Store
Secret Store
พูดแล้ว Secret Store อุดหนุนพ่อด้วย
มีเธอมีเธอใครชื่อมีเธอ อ๋อน้องมีใครชื่อมีเธอใครชื่อมีเธอใครชื่อมีเธอคะ ใครชื่อมีเธอใครชื่อมีเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพังพังอย่างนั้นพังขว้างตัวนี้ขว้างตัวนี้ ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับเดี๋ยวจะทำราคาดีๆให้เลยนะจริงๆ
ไม่มีมือถือหายอีก
มือถือ อยู่ที่ป้าไงเอาไหมพี่ดูทุนนะแป๊บเดียวเอง